สบายดียดมื้อนี้ตอนแรกกะแม่เพื่อนมีของขวัญให้บาอบอายเนาะพี่น้องน้องน้อยก็ยัง,งงงอยู่ที่บ๊อบอายเคยเบาอยู่อันคลิปสาวซุกเนาะว่าแม่สิมีของขวัญใหญ่ให้บ๊อบอายว่าฉันเป็นของขวัญปีใหม่ว่า,ามมะัันกำลังเขียนเวียกเลยนอนนี่เพื่อนบ๊อบอายก็ล่างกันโบกเพื่อนเนาะไกดสเแลเล่อะไพี่น้องตอนนี้แหละเพื่นอนย่างขึ้นมาว่าให้ผ้าไปเอาของขวัญแน่คเพราะก็ยังบอกว่ามันหยังเนาะของขวัญแต่ว่า เงินที่จะมาซื้อของขวัญนี่ค่ะเบาไอ้เพิ่นไปทํางานอยู่ประเทศไทยแล้วเพิ่นส่งมาให้แม่เดือนละสองพันาไอ้เนาะแม่เก็บเก็บไว้เธอหน่อยเนาะเก็บออมเป็นราคากับประมาณสี่หมื่นสองแสนพี่น้องลงน้องก็ยังมัวเป็นอย่างเนาะเดี๋ยวฮอตที่พาไปเบิ่งไปส่งน้ำกันเพิ่นที่มาส่งนี่เสียไอ้บันนซายเนาะเพื่อสิอันนั้นเนาะเพื่อสิได้มาเนี่กับเมื่อยเนาะเมื่อยหลายแล้วปะแต่ว่าได้อันนี้กับสี่มีกำลังใจเฮ็ดเวียกเนาะไอ้เนาะแม่ก็มีกำลังใจด้วยโดย มันยากเนาะเออไปไปเบิ่งก่อนว่ามียนยางเนาะรุ่นเนาะโอเคเฮาสิไปรุ่นไปนส่งนํากันพี่น้องมันด่วนแห้งอันนี้กงหัวใจยังต้นตึกต๊กๆอยู่แต่ว,ว่าแม่เพิ่นบ่ได้ไปนําเด้อพี่น้องตอนนี้เฮากำมาฮอดบ่อนที่เฮาจะมาหับของขวัญเบาไอา้แล้วเนาะพี่น้องซึ่งว่าเพิ่นกํนลาลังเดินทางมาตั้งแต่เลขที่10เนาะบ้านพลเดือเพิ่นแหละนี่เบาไอ้ก็ยังนั่งท่าอยู่ กำลังโทรมาว่ากำลังสิฮอดแล้วน้องน้อยกูรู้สึกตื่นเต้นหลายเนาะบ้าไอาก็ยังเฮ็ดเวียกบอกแล้วเนาะพี่น้องยังชวิมปาปั่นปูนตตอีกผานหนึ่งเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วใกล้ิค่ํำแล้วพี่น้องอฮอแล้วฮดแเฮ็ดแล้วนี่พี่น้องของขวัญบาไอาก้กำลังเดิน,<ห>นทางมากำลังเดินทางมาพี่น้องนี่เอาลงกมงได้วะนี่พี่น้อง กองควันของบอยก็คือเป็นรถคันนี้เนาะเสียวลงได้บอิดไหมส้ากนี้ก็บมี่ะสีดำเนาะอไรก้เยยนยูเซโนสวรรคีก็มีสามสิบแปดสามสิบเก้าแต่ว่าเขาใช่นี่แล้วอันนี้มือหเลยเนาะเจ้ามาไก่บ่นี่โอ้อาไปเอาเ่นีอากล้ามเมื่เขาเชียวเมื่อขายดิโดยขางลกินะฝดเชียวลงให้เฮาเลยเนาะ บออ้เพื่อกก็ดีใจหรายพี่น้องได้ของคนได้ได้ับข้นี่เขาอยู่่งดีใจรายงงามพี่น้องน้องน้อยก็มักเลยเนาะได้ลูกเดียวกระเจี๊ยาให้ลูกเดียวกระเจีมีลูกเดียวสองก็ได้ลูกเบียวเข้าไปเสี่ยนเราก็ได้โดยงามคักดูพี่น้องกนะเม นี่สองแสนกะลดมได้นอะมาได้น้รมันคานร์มันบมเดเมนอื่นสองแสนคานร์มันลดไงโดยมาเริ่มอาลงเลยอ่ะนี้สี่หมื่นสองแสนเป็นเงินกีบกะเศร้าร้านสองแสนไรเนาะเลดหาศูนย์ห้าแสนแปดพันโอห้าแสนแปดพันกีบเงินขึ้นอีแล้ว มื้อทีนน้องตัวเกียวไปแลกหาแสนหกพันกีบเนาะ <C oughs> มาเอาลงมาเลยแบบนี้คือสิหมอนคักเนาะเดี๋ยวเช้บายไปลองนี่มีเดี๋ยวได้ขีเข่านี่ก <ược> ับมีเด้ห้าราคามันก็ประมาณสามชิปคูณแล้วเพื่อขึ้นมาจับเพิ่งเลยต้องสามคนเนาะพี่น้องเชนบอกไอ้เพันลองขี่เบิ่ง รีคายับมามันต้องนอือหือ nah, ต้องเลย้งมาลดาลดเสีงามขนาดพี่น้องนี่ลงมาหาะแล้วกะต่ายกับบอมีกะต่ายกาบอ เกอบ้ครับลองเบิ่งไว้นิ้มคักงเนาะภาพจะนีไหมได้ผิดานนั้นให้ได้นาะได้สนใจเนาะล่าน้าะสนใจเดีวมียังตีกันย่อมเือกันนะนี่ด้สติ๊กเกอร์ช้างเลยเขาก็ยังบริกาอ๋อดยน้ำมันมีบ่น้ำมันเมาคิดแดงคมับเบรกเตอรมาเด้อ อันรุดสองแสนที่แวตื่อยู่เอ้าเดี๋ยวทีเอาเงินให้บอไอ้เพื่อนจ่ายก็แน้ะพี่น้องเอ,เอาเบาไอ้นับเอาสี 40, ่หมื่นเนาะหลขอคงขวัญบ่คงขวัญเพื่อนโอ้ยเพื่อนับ <anche S 1> ไปทำงานยุไทยอยู่ได้เนิไอยากไ,ได้ อ้าวเพนกระยาครับวบะนี่นบสิเสียมาเมียขี้เลยอ๋อเมียเพื่อนก็ะยักได้ด้วยนี่แต่บอยเอาก่อนค <c oughs> ักอยู่พี่น้องสี่หมื่นสี่หมื่นสี่ร้อยบาทอ่ะบอยเพกกื่อนยกจะจ่ายเงินก่อน สองแกลีบสองแกีบโคคาน้ำมันไปโดยโดยน้ำมันกับแพงเนาะแพงเลยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปเก้าสิบสามครบบ่สามหมื่นสามหมื่ ซิปครบแล้วสี่หมื่นสองแสนกีบขอบคุขอบใจหลายๆเด้อทำคุณเด้อเอาไปใส่เอาน้ำมันนะนงแขววแ้งเลยนะมเติมเพลยด้กเอาไปเอาเขาก็ยังบริทันใส่น้ำมันนะโบกคขึรถมาเลยยถนอะไรก็มาเอยขอบใจเลยหันยังงอ้นี่ใช่ส่งเงินงองเราลงก่อนเนาะ โม่ขันนม,มือมาห้าลงมาห้ากระเสียวใบคล้ายเลยเดย้เริ่ขอบใจหลยๆเริ่ดโดยโดยโดยขอบใจขึ้นกันมีหนาดที่ตัวหายเออ,เอ,อ,เอ,อโดยเอาวะลองรับไปเมื่อกี้คุณทุนเ,นนเออไปสมใจเพื่อแล้วพี่น้องผนทำงานยู่ไทยได้รถคันเดียว เมื่อกันเด้อบาดนี้ไปได้นอกบานนี้เดินทางเรื่องเบื้องยืมเงอนนอกบ้านเนาะนี่ตอนนี้ก็มาฮอตเฮือนฮอตซาแล้วเนาะพี่น้องไม่อี่ยมเลยเนาะเอาวันนี้เขากะจิมาเฮ็ดตามเฮ็ดของประเพณีได้บาดนี้สบายดีแม่กะจิมาแต่งขันหับรถให้ลูกอืขับรถให้ลูกชายขับรถให้ลูกชายเป็นไรแม่งามอยู่ปะแม่นี้งามอยู่บปะนี้ ตามใจลูกชายมากอะไรกันนั่นแหละโดยตามใจลูกชายเนาะลูกชายกะไปทํางานไทยกะเก็บเงินให้แม่แม่กะเก็บไว้อย่างดีแม่กะเก็บไว้อย่างดีกะมาซื้อเพื่อนไปเพื่อเกะเอาให้ไว้เธออะไรทอะไรกะม่ได้กินเก็บไว้ลูกอะไรไปกะเติมให้ลูกบัตรเทียนมีรถอะไรกะสมมติว่ามีอันคนจ้างบ่อ้ายเนาะเพื่อนไป ทำงานก่อสร้างนี่เนาะเพิ่นก็สิได้อันขี่รถนี้ไปมือค้ำมือคูณเด้อมื้อนี้เด้อค้ำคูนมืุนขึ้นมืองามแยมดีเด้อสุขกายสบายใจไปมาทางใดดดตลลออปภัยไป้งหมายตลอดปลอดภัยเด้อเอาไอ้ยับขันว่าเดี๋ยวเหยียบขึ้นมาตีนรถเหยียบๆตัวนี้เบื้องนึงอันเจ้าบอกว่ามึงเทอัน

ไมอให้คุณย่าคูณจอมเด้อให้อายุมันควันยืนให้ลำให้รวยไปใส่มาใส่กันตลอดปลอดภัยอายุมันควันยืนเด้อเปได้อ้ายดีใจบ่ดีใจแม่ก็ดีใจแม่ลองขึ้นแล้วบ่แม่ด้วยไหนยังพอได้ขึ้นเนาะลูกชาเยยีบไป็นรถไทยฮอนด้าพี่น้องคัะขนาดเลย ไม่นแบบอบอกวายสร้างเฮือนแล้วอวายกะที่ไปหาเฮ็ดเบียกข้างนอกไปว่าถ้ามีคนจ้างนะพี่น้องเพิ่น,น,นกะที่บอด้รบกวนร,รถของน้องเนาะเอาเอาขึ้นไวท้ทางหัวนอนเจ้าเด้งสามมือจังงจูงงจังกูไว้มีห้องกว่เพืนีแล้วแล้วลองเปิดบไดี้ลองขับเมึง่อาด้วยพี่นอ้อง มันนิ่มอะหรีบอกแบบมันคือว่าแบบเบาอะรถไทยรถฮอนด้าแต่วันยังผมมีกระตาโอ้ยชิตาใส่แบบเขาลึงกับขี่รถอันชิกเนาะมันก็เลยแบบบวบวบวมวันนั้นใส่เลขตื่นเต้นอยู่เลยป้าย จะว่ามันไวโรนอันนี้มันแห้งนะหนุ่มเนาะแม่นแห้งอะไรได้เพราะว่าเห็นพ้นครับรนะเห<น>็นฝนครับยิ่ท่าอะไรอันนี้คือเป็นรถที่ยอดนินยมเลยเนาะอยู่ประเทศลาวตอนนี้แม่นนิยมหลายปีแล้วได้ตั้งใจดนละเพราะว่าขับซาๆจะวมันไปไวมันแห้งค่เบไวของตัวเองเลยพี่น้องัยังแบบภูบมิใจภูมิใจซึกาตาใส่นดีงามเลย,เลยคือเมื่อวานนี้เนาะน้องน้อยอยันแหว่ตัดผมอยู่ฮัน หันกลๆบ้านเรานน้แหละเพิ่นก็มาจะทำงานอยู่ประเทศไทยเพิ่นบอกเพื่อนไปทำงานอยู่สวนทุเรียนเนาะปีนึงแหละเพื่อนได้โบนัสนะพี่น้องไปปีเดียวได้โบนัสแสนสองอ่คือได้โบนัสอะไรเนี่ยได้โบนัสก็คืออันเป็นสวนทุเรียนเพิ่อนว่าเฮ็ดยากแต่ว่าต้องได้ดูแลเหมือนเด็กเพื่อนบากนะเพื่อนเลยเพราะว่าน้องน้อยเรไปบพะเห็ุงานอยู่ประเทศไทยเพิ่นเราเพิ่นชวนน้องน้อยไปเห็ุงานอยู่อสวนทุเรียนเนาะน้องน้อยบรา่ได้ไป เพราะว่าเห่ากับบันไดหุ่นจ้าก,กับเขาเนาะเห่ากับยานไอ้ยันลองครับอีกจังเลยกันเด้อสบายนอกสตาร์ทเอาต้องติดเลยโอ้ oh. ใช่เนี่ยพี่น้องบันีดเฮาซีได้บ้า 8, หมอนนะลี มอนคากะลีพี่น้องคักเนาะปิดเดบอตาตาบ่เดี๋ยวนจะปิดปิดบอด้โอ้รถรุ่นนี้มันปิดบ่ได้มีแต่ต้องเหมืนตัดเอาเนาะตัดเอาหมอหน้ีพี่น้องคักคักวันนี้น้องน้อยก็จะขึ้นรถนี้แหละไปเปลี่ยนกันไปไป่ บอยเพิ่นครับบบดนี้ทำบิดบอยเราจะได้สีขาวบ่เมันบอสรถย amaha าาเนะาะสไปเจ้าขายก่อนเนาะขับไปไม่ได้ไปน้ำบ่เออขับไปหันก่อนลืมใจ่เล็กคิดว่ารถขี้ไก่มีน้องลืมใส่เล็กส <c oughs> ุดยอดเอา้าบอสไอ้กะดีใจหลายเนาะ น,น้อยก็ดีใจหลายดีใจทั้งดทั้งครอบครัวแหละกับเมื่อนี้กับเมื่อนี้กัเป็นเลิกงามยามดีเนาะวันศุกร์เขาเอามาเมาื่อวานี่แหละค่ำแล้วแล้วแม่คุณว่าวาฮับรถแหละต้องฮับวันศุกร์กับวันพุธเพราะว่าเพิ่นมาอยู่ํำเฮากับอยู่ตลอดชีวิตเนาะก็ยังให้เพิน่นคําคูณนนะอื เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและขอขอบุญขอบคุณที่บกดขามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวซาวลาเซโนโฟแฟมิลี่เด้อสบายดีบ๊ายบายไปขึ้นรถก่อน